ครั้งในคาบ การเลือกใช้สารในชีวิตประจำวัน สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งในคาบเรียนวิทยาศาสตร์นะครับ สำหรับในคาบเรียนนี้เราจะมาศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับการเลือกใช้สารในชีวิตประจำวันกันครับ แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หากน้องๆ คนไหนต้องการที่จะทบทวนความรู้จากคาบเรียนที่แล้ว ก็สามารถกดปุ่มกิจกรรมได้เลยนะครับ จากในคาบเรียนที่ผ่านมาเราได้ศึกษาเรื่องสมบัติของสารกันไปมากมายเลยจริงไหมครับน้องๆ แล้วน้องๆทราบหรือไม่ครับว่าทำไมเราต้องศึกษาด้วยว่าสารชนิดใดมีสมบัติแบบไหนบ้าง สารทุกชนิดก็เหมือนเหรียญที่มีสองด้านนะครับน้องๆ หากเรานำสารมาใช้ให้ถูกต้องตามประเภทการใช้งาน ก็จะสามารถสร้างประโยชน์ได้มากมาย ในขณะเดียวกัน หากเราเลือกใช้สารอย่างผิดวิธีก็อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพได้เหมือนกัน ด้วยเหตุนี้เอง เราจึงจำเป็นต้องศึกษาสมบัติของสารให้ละเอียดก่อนที่จะเลือกนำมาใช้งานครับ ซึ่งในคาบเรียนนี้เราก็จะมาศึกษาข้อควรปฏิบัติในการเลือกใช้สารในชีวิตประจำวันกันนะครับ ฟังดูน่าสนใจไม่น้อยเลยว่าไหมครับน้องๆ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ก็ไปเริ่มศึกษากันเลยดีกว่าครับ เรามาดูข้อควรปฏิบัติแรกกันเลยนะครับน้องๆ นั่นก็คือควรแยกเก็บสารที่มีฤทธิ์กัดกร่อน ติดไฟได้ หรือเป็นพิษไว้บนชั้นต่างหากครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่มีสารเหล่านี้เป็นส่วนประกอบก็อย่างเช่น น้ำยาเช็ดกระจก ผงซักฟอก น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาฟอกสีผ้า น้ำยาทาเล็บ น้ำยาล้างเล็บ น้ำยาย้อมผม ปุ๋ย ยาฆ่าแมลง สีทาบ้าน กาว และน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นต้นครับ ข้อควรปฏิบัติข้อที่ 2 ก็คือ ต้องอ่านฉลากของผลิตภัณฑ์ก่อนใช้งานทุกครั้งครับ ซึ่งในฉลากนอกจากจะมีวิธีการใช้แล้ว ก็ยังมีรูปสัญลักษณ์ตามประเภทความอันตรายอีกด้วยนะครับน้องๆ รูปสัญลักษณ์ที่เราควรรู้จักก็มีดังนี้นะครับ รูปสัญลักษณ์อันตราย เป็นรูปสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นว่าควรใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยความระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นเป็นพิเศษ เพราะสารเคมีที่ใช้เป็นส่วนประกอบ ไม่ได้ถูกทำให้เจือจาง เมื่อสัมผัสถูกกับตา หรือผิวหนังโดยไม่ได้ตั้งใจ อาจทำให้เนื้อเยื่อบริเวณนั้นถูกกัดทำลายครับ รูปสัญลักษณ์สารพิษ คือ รูปสัญลักษณ์ที่แสดงถึงสารที่ทำให้เป็นอันตราย หรือทำให้เสียชีวิตได้ หากถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายทางผิวหนัง รับประทาน หรือสูดดมเข้าไป คำนี้เป็นข้อความเตือนถึงอันตรายที่รุนแรงที่สุดครับ รูปสัญลักษณ์ติดไฟได้ คือ รูปสัญลักษณ์ที่แสดงถึงสารที่สามารถติดไฟได้ง่าย และมีแนวโน้มที่จะเผาไหม้ได้อย่างรวดเร็วครับ รูปสัญลักษณ์สารกัดกร่อน คือ รูปสัญลักษณ์ที่แสดงถึงสารเคมี หรือไอระเหยของสารเคมีนั้น สามารถทำให้วัสดุถูกกัดกร่อน ผุ หรือสิ่งมีชีวิตถูกทำลายได้ครับ ข้อควรปฏิบัติข้อที่ 3 ก็คือ เก็บสารอันตรายให้ไกลจากเด็กครับ สารทำความสะอาดหรือสารเคมีที่ใช้ภายในบ้าน หากรับประทานหรือสัมผัส ก็อาจทำให้เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะครับ ดังนั้นจึงควรเก็บสารเหล่านี้ไว้ในตู้ที่เด็กเอื้อมไม่ถึงครับ ข้อควรปฏิบัติข้อที่ 4 ก็คือ ไม่ควรเก็บสารอันตรายไว้ปะปนกับอาหารครับ เพราะว่าสารอันตรายอาจหกหรือมีไอระเหยทำให้ปนเปื้อนกับอาหารได้ครับ ข้อควรปฏิบัติข้อที่ 5 ก็คือ ไม่ควรเก็บถังบรรจุของเหลวหรือแก๊สที่ติดไฟได้ เช่น น้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับรถยนต์ หรือถังบรรจุแก๊สไว้ภายในบ้าน หรือใกล้กับแหล่งของความร้อนและเปลวไฟครับ การเก็บถังบรรจุของเหลวหรือแก๊สที่ติดไฟได้ที่เหมาะสมก็คือ เก็บไว้นอกบ้าน ในบริเวณใต้ร่มเงาที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกครับ ข้อควรปฏิบัติข้อที่ 6 ก็คือ เก็บสารเคมีไว้ในภาชนะบรรจุดั้งเดิมเท่านั้น ไม่ควรเปลี่ยนถ่ายสารเคมีที่ใช้ภายในบ้าน ลงในภาชนะชนิดอื่นๆครับ เพราะสารเคมีบางชนิดอาจมีฤทธิ์กัดกร่อน หากนำไปบรรจุลงในภาชนะที่ไม่เหมาะสม ก็อาจทำให้ภาชนะนั้นรั่วซึมได้ครับ นอกจากนี้เราก็ไม่ควรเปลี่ยนถ่ายสารเคมีลงในภาชนะที่ใช้สำหรับบรรจุอาหาร เช่น ขวดน้ำอัดลม กระป๋องนม ขวดนมด้วยนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันผู้ที่รู้เท่าไม่ถึงการนำไปรับประทานครับ ข้อควรปฏิบัติข้อที่ 7 ก็คือ พยายามเลือกใช้ผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่มีอันตรายน้อยกว่าทดแทนสำหรับงานบ้านทั่ว ๆ ไปครับ ยกตัวอย่างเช่น เราสามารถใช้ผงฟูและน้ำส้มสายชู เทลงในท่อระบายน้ำเพื่อป้องกันการอุดตันได้ แทนที่จะใช้น้ำยาล้างท่อ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของสารที่มีสมบัติเป็นกรดเข้มข้นครับ ข้อควรปฏิบัติข้อที่ 8 ก็คือ ทิ้งผลิตภัณฑ์และภาชนะบรรจุให้ถูกต้องเหมาะสมครับ ยกตัวอย่างเช่น ไม่เทผลิตภัณฑ์ลงในดินหรือในท่อระบายน้ำทิ้ง แต่หากจะให้ถูกต้องจริงๆ เราก็ควรอ่านฉลากเพื่อทราบวิธีการทิ้งที่เหมาะสมตามคำแนะนำของผู้ผลิตนะครับ ในคาบเรียนนี้เราได้สาระดีๆกลับไปเยอะแยะเลยนะครับน้องๆ และตอนนี้ก็ได้เวลาของการสรุปความรู้แล้วล่ะครับ เราศึกษาสมบัติของสารก็เพื่อให้เราสามารถเลือกใช้สารในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมและปลอดภัยนะครับ ซึ่งมีข้อควรปฏิบัติดังนี้ครับ ควรแยกเก็บสารที่มีฤทธิ์กัดกร่อน ติดไฟได้ หรือเป็นพิษไว้บนชั้นต่างหาก อ่านฉลากก่อนใช้งานทุกครั้ง ไม่ควรเก็บสารอันตรายปะปนกับอาหาร ไม่ควรเก็บถังบรรจุของเหลว หรือแก๊สที่ติดไฟได้เอาไว้ในบ้าน เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีอันตรายน้อยกว่า และทิ้งผลิตภัณฑ์และภาชนะบรรจุให้ถูกวิธีครับ ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำแบบฝึกหัดฉายเดี่ยว เพื่อเป็นการทดสอบความเข้าใจในบทเรียนกันดีกว่านะครับ น้ำยาล้างห้องน้ำ น้ำมันก๊าซและยาฆ่าแมลง คือสารที่ควรแยกเก็บไว้ในตู้ หรือชั้นวางของครับ เพราะสารเหล่านี้เป็นสารอันตรายนะครับน้องๆ หากเก็บไว้ปะปนกับสารอื่น ก็อาจก่อให้เกิดความเสี่ยงในการหยิบมาใช้ผิดวัตถุประสงค์ได้ครับ การใช้ปุ๋ยคอกแทนปุ๋ยเคมี เป็นตัวอย่างของการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีอันตรายน้อยกว่านะครับน้องๆ เพราะปุ๋ยคอกเป็นปุ๋ยที่ได้จากธรรมชาติ ดังนั้นจึงไม่ก่อให้เกิดสารพิษตกค้างในดินครับ ถึงแม้ว่ายาจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถรักษาโรคได้ แต่ถ้าหากเรารับประทานยาเกินขนาด หรือผิดไปจากโรคที่เป็นอยู่ ก็อาจก่อให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้นะครับน้องๆ ดังนั้นเก็บยาอันตรายไว้ในตู้ที่เด็กไม่สามารถหยิบถึง จึงเป็นการปฏิบัติที่ถูกต้องในการเก็บสารอันตรายครับ พลาสติก เป็นสารที่สามารถนำไปรีไซเคิลเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับน้องๆ ดังนั้นวิธีการง่ายๆในการทิ้งผลิตภัณฑ์ และภาชนะบรรจุที่ถูกวิธีก็คือ การทิ้งขวดพลาสติกลงในถังขยะที่มีเครื่องหมายรีไซเคิลครับ รูปสัญลักษณ์ในภาพ แสดงให้เรารู้ว่าสารใดก็ตามที่มีรูปสัญลักษณ์ที่กำกับอยู่ เป็นสารพิษที่เป็นอันตราย ซึ่งอาจทำให้เสียชีวิตได้ครับน้องๆ ดังนั้นเราจึงมีความจำเป็นต้องใช้สารชนิดนี้ด้วยความระมัดระวังครับ เวลาสำหรับคาบเรียนของเราก็หมดลงแล้วนะครับ น้องๆอย่าลืมนำความรู้ที่ได้ในบทเรียนนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ สวัสดีครับ